แต่ปี 2563 นะคะที่มีข่าวดราม่าว่าสาวขวัญ อุษามณีนั้นเทกองถ่ายละครนะคะของพี่ฉอดสายทิพย์แล้วก็พี่เอสวรฤทธิ์นะคะมาจนถึงวันนี้เนี่ยในที่สุดเราก็ได้เห็นทั้งคู่นั้นจับมือร่วมงานกันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะแถมทั้ง3คนนะคะยังมาร่วมให้สัมภาษณ์ด้วยกันโดยพี่ฉอดนะคะยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกันร่วมงานกันได้ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพียงเรื่องในอดีตค่ะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาเรื่องของละครเรื่องที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะระหว่างพี่กับขวัญอะไรต่างๆนะตอนนั้นก็จำได้ว่าเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนอะว่า สำหรับตรงพี่เองอะค่ะพี่ว่า พี่น้องๆคงรู้จักว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่มีความติดข้องอะไรยึดติดอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นคืออยากทำงานให้มันดีที่สุดอะค่ะเพราะฉะนั้นพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องแล้วคุยกันแล้วเขาก็เหมาะกับบทนี้มากๆเลยสิ่งใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะบางทีมันมี เรียกว่าอะไรคะเป็นจังหวะเวลาหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในบางจุดบางเวลาแล้วมันก็ถูกนำเสนออะไรออกไปเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงของชีวิตแล้วอ่ะพี่ว่าบางที เราก็ไม่ควรจะไปยึดติดกับอะไรมากมายขนาดนั้น <laughs> เพราะมันก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่า ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไป
ก็ได้มีโอกาสพูดในส่วนของด้านขวัญนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยคือเราก็เป็นใน part นักแสดงคือในแต่ละ part ช่วงชีวิตเราเนี่ย เราก็ต้องใช้ความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราในแต่ละช่วงโอกาสนั้นๆ ซึ่งตอนนั้นเราก็ทำเต็มที่ในความรับผิดชอบและหน้าที่ของเราใน part ที่ผ่านมา โดยเฉพาะทางพี่ฉอดหรือว่าพี่เอสอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้ความเคารพเหมือนเดิม และเราก็ต้องขอบคุณด้วยที่พี่ฉอดกับพี่เอสเนี่ยคือเปิดใจรับฟัง คือจริงๆคำว่าโอกาสไม่โอกาสมันเป็น part ที่คนภายนอกเข้าใจถูกไหมคะ กับเรื่องบริบทของหน้าที่เรา ในการทำงานเพียงแต่ว่าในวงการนะคะไม่ว่าเราจะอยู่สังกัดไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้ใหญ่เราต้องให้ความเคารพทุกท่านถูกไหมคะ senior junior มันคือสังคมวัฒนธรรมไทย แต่ใน part ในเรื่องของสังกัดเนี่ย อันนี้มันก็เป็นวาระเป็นไปตามแต่ละบริบทไป คือเรื่องข่าวอะค่ะขวัญไม่ได้ไม่สบายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ขวัญไม่สบายใจคือตัวพี่ฉอดกับพี่เอสถูกไหมคะว่าเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการมาพี่ฉอดกับพี่เอสก็เป็นบุคคลในวงการที่อาวุโสแล้วก็เป็นที่เรา
อืมพูดดีๆนะ
แกว่าฉันแก่
รัก
พูดดีๆนะพูดดีๆหน่อย
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
นี่แหละกดตอนนี้
จะโกรธก็ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อืม
เป็นคนที่เราเคารพอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ขอให้อย่างเรื่องข่าวจะออกไปอะไรไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าตามกระแสหรือจะอะไรแต่ว่าความข้างในใจของเราขอให้แบบพี่ฉอดกับพี่เอสเข้าใจตัวตนเราก็พอ
จริงๆสำหรับพี่ไม่ได้ คิดว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับพี่พี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา เพียงแต่ว่ามันเป็นการนำเสนอเนาะในแง่ของโอเค เข้าใจว่าในของสื่อการนำเสนอข่าวออกไป มันอาจจะทำให้เรื่องแค่นี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น วันนี้เราโฟกัสที่เรื่องของงานณปัจจุบันมากกว่านะครับว่าเฮ้ยวันนี้เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้ว น้องก็ให้เกียรติร่วมงานกับทางเชฟ2561พี่เชื่อว่าสิ่งที่เราต้องการคือทำงานให้มันออกมาดี ผลลัพธ์มันคือได้กับเราทั้งคู่ทั้งสองฝั่ง น้องได้บทที่ดีนักแสดงอยากได้บทที่ดี ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้น ผู้ผลิตอย่างเราเราก็ต้องการนักแสดงที่มีความพร้อมและมีความตั้งใจในการมาทำงาน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ